สวัสดีครับอยู่ที่ชิตวาคาไม้บางใหญ่นะครับหลังจากที่เราแนะนําตัวพื้นไม่สักบันไดไม้สัก แล้วก็ไม้สักแปลรูปต่างๆไปเยอะแล้วอีกตัวหนึ่งที่สําคัญนะครับแล้วก็เป็นตัวที่จําเป็นมากๆในการที่จะทําให้บ้านของคุณนั้นเติมเต็มสวยงามไปคือตัวบัวไม้สักหลังจากที่เราติดตั้งพื้นหรือว่าติดตั้งบันไดไปแล้วนะครับตัวบัวตัวนี้จะมาช่วยในส่วนของการเก็บความเรียบร้อยของตัวงานระหว่างตัวพื้นไม้กับตัวผนังตัวบันไดกับตัวผนังนะครับให้เรียบร้อยนะครับไม่มีรอยสีรอยกาวรอยฝีขวดต่างๆนะครับก็ลองมาดูนะครับตัวบัวตัวนี้นะครับที่ชิตวาคาไม้ทาขึ้นมานะคคครรรรัับบนนนนี่่ะะะะะใหห้ดูววมมกออเเเยยยสลลา หลายร้อยเมตรหลายพันเมตรเลยตัวนี้นะครับเราทําเป็นบัวลบมุมนะครับเป็นแบบโมเดนเนาะนะครับลบมุมเพศสีภาองศานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นไม้สักแท้เต็มแผ่นร้อยเปอร์เซ็นหน้าสี่นิ้วนะครับความยาวต่อแผ่นอยู่ที่สองเมตรนะครับก็จําเป็นมากสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสั่งซื้อพื้นไม้สักไปอย่าไปเก็บความเรียบร้อยครับใช้บัวพื้นแท้นะครับลงทุนเพื่อนี้หน่อยนะครับดีกว่าใช้ PVC ใช้อะไรแน่นอนเพราะว่าตัวนี้คงทนถาวรนะครับแล้วก็ไม่ลอกไม่ เขาเรียกว่าไม่ลอกไม่มีรอยขีดข่วนแม่อะไรเพราะว่ามันทําจากไม้แท้ร้อยเปนตครับเก็บงานเก็บความเรียบร้อยได้อย่างสวยงามนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับบัวไม้สักสวยๆแบบนี้นะครับด้านหลังผมนี่ครับติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์0ูน4์เก2าแนะครับหรือว่าทางไลน์ครับ s อส t ซส์เอสนะครับผมคุณยุทธนะครับยินดีบริการนะครับร้านอยู่ที่บางใหญ่ใกล้ๆกับเซนต์แทนเวสต์เกตครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ